นี่นะครับก็เป็นอาการตอนขับรถนะครับนี่ความร้อนขึ้นปกติ นะครับ เดี๋ยวก็ดูนะฮะจอดสักพักหนึ่งก็ลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง นะครับมันจะสวิง นี่ จอดติดไฟแดงแล้ว เห็นไหม ไฟแดง ไฟเขียว เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับมาดูไปเรื่อยๆฮะ เกิดจากอะไรเนาะ น่ะลงแล้วเห็นไหม เห็นไหมน้ำลงแล้วเห็นไหมนั่น ไอ้ความร้อนลงแล้ว แล้วก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง ผมนี่ไม่เข้าใจเลย นะครับ ลงแล้วฮะ สักหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้น ผมตีโค้งนิดเดียวขึ้นแล้วเห็นไหม แต่ไม่ได้ฮีทนะไม่ได้ความร้อนสูงนะ เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวปานกลางเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวปานกลาง นะดู นี่ขับรถอยู่นะนี่ อันนี้กำลังเข้าโค้ง ดูที่ว่า จะลดไหม เข้าโค้ง บึ๊บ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  ยังไม่ลดยังไม่ลด เข้าโค้งมาแล้ว เอาแบบ real time เลยนะนี่แบบ real time เลยนะ อ่ะลงแล้วเห็นไหมนั่น อะไรวะ นะ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยว ต้องแก้ไขครับ อาจจะเป็นที่พัดลม ฟรีปั๊ม นะครับหรือ วาล์วน้ำหรือ ฝาหม้อน้ำ นะครับมีได้หลายสาเหตุ โอเคฮะเดี๋ยว แก้ต่อครับ ขึ้นอีกแล้วครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับมันสวิง <laughs> งงมากเลย โอ้ นี่ฮะมาจอดแล้วนะครับ ก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ เกิดจาก น้ำที่ดันในฝาโอ้โหดูฮะ นี่ยาหม้อน้ำมันนี่ ร้อนๆอยู่ นี่โอ้ กระเด็นออกมาอยู่นี่นะครับ น้ำ เกิดความร้อนนะครับการที่จะไปพักหม้อน้ำมันออกตรงนี้ตรงที่ฝานี้ ร้อนอยู่ มันออกตรงฝานี้ทำให้เกิด พอน้ำดันออกทำให้เกิด ความเย็น นะครับ มันก็ ดันเข้าดันดูดดันดูดดันดูดมันดันไม่เต็มที่อะแล้วมันดันออกมาไงดู นะครับ ดูร้อนๆอยู่เลยฮะ เดี๋ยวเปิดดูเลย นี่ขี่มาจอดไปเนี่ย กลัวอะไรวะ ฟึด ปั๊บแล้วนะฮะ นี่ครับ โอ้โหนะฮะ มันรั่วข้างบนน่ะ นะ ดูน้ำสกปรก น้ำยังใสอยู่แต่ว่า ของมันสกปรกอ่ะ เนี่ยมันรั่วออกจากข้างบนเนี่ย ร้อนๆอยู่เลยเนี่ย มันหลุดออก นะฮะเกิดปัญหาแล้วครับ มันดันแล้วปิดไม่อยู่ ผมต้องเปลี่ยนตัวนี้แล้วต้องเปลี่ยนคอมัน เปลี่ยนตัวเนี้ย นะไปเอาออกแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะเปลี่ยน ที่เติมคอเติมตัวนี้ใหม่ โอ้โห ลูกยางปิดไม่สนิทไง โอเคฮะเจอปัญหาแล้ว แก้ที่ตรงนี้ครับมันดันออก โอเคครับ